อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะในพื้นที่ของจังหวัดพังงาก็ไม่แพ้กัน แต่ว่าที่นี่เขามีกิจกรรมเอาใจคอกาแฟแล้วก็แคมปิ้งควบคู่กันค่ะ เป็นกิจกรรมที่ไปท่องเที่ยวที่นี่นะคะ สี่ สถานที่ สี่ ความรู้สึกหรือว่า สี่ feeling สุดฟินค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะสำนักงานพังงานะคะเขาจัดกิจกรรมพังงา Coffee Journey ค่ะ ดึงนักท่องเที่ยวคอกาแฟเช็คอิน สี่ สถานที่ สี่ feeling สุดฟินไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานพังงาร่วมกับผู้ประกอบการร้านกาแฟจังหวัดพังงา และอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง จัดกิจกรรมพังงา Coffee Journey ในรูปแบบของ Coffee and Camping โดยมีผู้ประกอบการร้านกาแฟชื่อดังในพื้นที่ ร้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับกาแฟ และที่พักแนวแคมปิ้งค่ะ ร่วมออกบูธแบบ slow bar นำเสนอเมนูกาแฟและเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และก็จังหวัดใกล้เคียง สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก พร้อมกับจะมีเสียงดนตรีเพลงเพราะๆจากวงโฟกซองนะคะ คอยบรรเลงเข้ากับการจิบกาแฟในป่าสนได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมเก็บขยะทะเลมาแลกกาแฟได้กาแฟดื่มฟรีๆในงานนี้ด้วยค่ะ นายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาก็เผยนะคะว่า กิจกรรมนี้ค่ะ สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยว กระตุ้นให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่ม Coffee Lover เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดพังงา ซึ่งจะจัด สี่ ครั้งค่ะนำเสนอใน สี่ บรรยากาศของการเดินทางมายังจังหวัดพังงาตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ โดยครั้งแรกค่ะจัดไปแล้วเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง บรรยากาศ Coffee and Camping ครั้งที่ สอง ที่จะถึงนี้ค่ะ สิบ ธันวาคม จัดขึ้นที่หาดนางทองเขาหลักในบรรยากาศ Coffee and Surf นะคะ ครั้งที่ สาม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงา บรรยากาศ Coffee in the Park และครั้งที่ สี่ ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ที่เมืองเก่าตะกั่วป่า บรรยากาศ Classic Coffee ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมครบ สี่ ครั้ง หนึ่งร้อย คนแรกนะคะ ทางททท.พังงาก็จะมอบคูปองเงินสดส่วนลดค่ะ ที่จะให้ไปใช้ในร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินของจังหวัดพังงามูลค่า สามร้อย บาทอีกด้วยค่ะ